สวัสดีครับผมจากร้าน Jpshop45 ครับวันนี้ผมมารีวิวติดตั้งสินค้ากับ Yamaha New Nmax นะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าคันนี้ติดตั้งอะไรบ้างนะครับ คันนี้ครับมีการติดตั้งในส่วนของชุดยกสไลด์ชิลนะครับแล้วก็ใส่กระจกทรง R3 แบบขายาวนะครับ เปลี่ยนน็อตเป็นน็อตสแตนเลสนะครับแล้วก็ชิวหน้าใช้ชิว xmax นะครับมาเจาะรูนะครับอันนี้ใส่พร้อมคิ้วเลยนะครับ มาดูด้านล่างนะครับด้านล่างนี่เป็นในส่วนของแคชบาร์ของ SSS นะครับแล้วก็ใส่ประกับ Motowolf นะครับอันนี้ใส่ประกับข้างละ3จุดนะครับ อันนี้นะครับแล้วก็ข้างล่างนี่เป็นแผ่นรองขาตั้งเดี่ยวนะครับ เพิ่มความมั่นใจในการจอดนะครับแล้วก็อันนี้ดูด้านหลังนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของบาร์ยาวอลูมิเนียม Motowolf นะครับแล้วก็ยึดด้วยน็อตอุดกระจกสแตนเลสของที่ร้านแบบยาวนะครับ อันนี้เป็นที่ยึดมือถือ Motowolf นะครับแล้วก็ที่แขวนของ Motowolf นะครับดูกันรอบๆอีกทีนะครับ ในแคชบาร์ด้านข้างนะครับ ใส่แล้วดูบึกบึนเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไปจอดที่ไหนก็จะได้มีตัวป้องกันรถอีกทีนะครับนี่ประมาณนี้นะครับครับผมจากร้าน Jpshop45 ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ